โอเคนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเกียวกัง Channel วันนี้ก็อยู่กันกับ ผมเองครับผมเกียวกังคนเดียวนะเพราะว่าวันนี้เกมนี้เป็นเกมที่มีชื่อว่า beamng Drive นั่นเองนะฮะเป็นเกมที่เล่นได้คนเดียวนะเลยไม่มีเพื่อนมาด้วย ก็วันนี้นะผมเพิ่งได้เกมนี้มานานแล้วแหละแต่ว่าไม่มีโอกาสมาอัดให้ดูสักทีวันนี้ผมก็จะมาดูนะเอ้ยทุกคนจะได้ดูนะว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะเกมนี้อธิบายก่อนนะมันเป็นเกมแนวพังรถนะฮะ โอเคเนาะอันนี้คือผมเคยเล่นมาแล้วนะฮะสังเกตได้จากการลง mod ของผมเนาะลงมาแล้ว30กว่า mod เลยนะฮะโอเคเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยนะฮะ เริ่มมาอันนี้คือด่านที่ผมเลือกไว้เยอะเลยนะมีด่านอันนี้ด้วยนะครับเราจะลองเล่นด่านอันนี้ก่อนแล้วกันนะเป็นโอเคนะฮะตอนนี้เกมก็ได้เริ่มแล้วนะครับผมวิ่งลื่นมากเลยนะเกมนี้แล้วผมว่าจะแหลกซะอีกนะฮะเอ้ยลืมไปอัปเกรดการ์ดจอแล้วนี่ว่าจะกลัวแหลกอะไรนะฮะ โอเคเนาะโอเคนะครับรถคันนี้นะครับเหมือนมันจะเป็นรถเริ่มต้นนะฮะแถมมานะตอนเราเริ่มเกมนะเดี๋ยวลองมาให้ดูกันนะฮะว่าเกมนี้ฟิสิกส์จะสมจริงขนาดไหนนะฮะเริ่มจากการ กด V นะฮะไม่กด C นะครับเข้าไปดูในรถได้นะฮะ สตาร์ทเครื่องแป๊บนะครับผม map อาจจะดูแบบว่าพิกเซลแตกๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าผมนั้นปรับ normal เนาะผมไม่ได้ปรับ high อุ้ยไปแล้วครับจังหวะนี้ รถคันนี้จะเป็นยังไงครับรอดหรือเปล่าอุ้ยพังหลุดไปแค่ชิ้นเดียวนะคันนี้ถือว่าลงนิ่มนะฮะเดี๋ยวเบรกก่อนเบรกหน่อยละเดี๋ยวชนสระ ข้างหน้ามีสระน้ำนะครับผม อู้ชนชนชนอู้แรงมาก พังเละเลยครับแต่ยังขับได้นะฮะรู้สึกว่ารถคันนี้ค่อนข้างอึดเลยทีเดียวนะครับผม ตอนนี้เหมือนมีควันออกมาด้วยนะฮะน่าจะมาจากหน้าเครื่องนะฮะเดี๋ยวเราดูกันนะว่าข้างในนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะ ข้างในก็บุบสลายไม่เยอะนะฮะมีประตูที่พังนะฮะเรียกได้ว่ารถคันนี้ค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะโอเคเนาะ อีกรอบหนึ่งนะฮะรอบนี้เราจะไม่ปล่อยไหลแล้วรอบนี้เราจะขับไปด้วยความเร็วสูงเนาะจะเปลี่ยนเกียร์แป๊บนะฮะ ไปครับไปเร็วๆเลย ตอนนี้ความเร็วครับผมจะ50แล้วครับ60แล้วครับจะแตะ100แล้วครับผมจังหวะนี้ถึง100แล้วครับผม เราจะลองไปด้วยความเร็วสูงปีดนะฮะไม่รู้ว่ารอบเครื่องมันจะแบบแรงจนพังหรือเปล่านะโอเค ไปครับจังหวะนี้ เอาละครับ หงายหน้าครับตูมโอ้โหพังเละเลย ไปแล้วครับจังหวะนี้ เบรกไม่ได้แล้วตอนนี้เบรกแตก ตูมโอ้โหพัง เอาแล้วเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้มีรถคันเดียวไงทุกคนเกมนี้มันมีรถเยอะเว้ยทุกคนเรามีรถหลายรูปแบบนะสำหรับใครอยากเล่นน่ะลิงก์อยู่ด้านล่างนะไปโหลดเล่นกันได้เนาะ อันนี้คือลองรถบรรทุกก่อนแล้วกันนะรถคันใหญ่ๆอาจจะ ไปรอดก็ได้นะเพราะมันจะซับแรงกระแทกไปเยอะไงดูครับ มาแล้วเดินหน้าเลย โหนะฮะโคตรเท่ รถแต่ละคันเนี่ยผมจะให้ดูก่อนนะว่าแต่ละคันมันสมจริงขนาดไหนครับเริ่มจากการ ดูการทำงานของช่วงล่างก่อนเลยแล้วกันนะฮะช่วงล่างเนี่ย โหครับแหนบแบบสีแดงนะฮะโอ้โหครับแล้วก็ ระบบเลี้ยวนี่คือใช้งานได้จริงๆนะดูดิกลไกทุกอย่างขับเคลื่อนจริงๆเลยเห็นไหม ดูครับโอ้โหโคตรเท่กด backslash นะฮะหรือใครยังไม่ได้ไปตั้งได้นะครับก็คือกด backslash เป็นการแบบว่าเปลี่ยนเกียร์เองนะฮะสามารถกด backslash นะฮะแล้วก็กด QE นะผมตั้งไว้เนาะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ตั้งเนี่ยลองไปตั้งดูนะฮะ ก็คือจะเปลี่ยนเกียร์เองได้แบบนี้เลยครับนี่ครับเปลี่ยนเกียร์อะไรก็ได้เนาะที่เราอยากตั้งเนาะ โอเคเนาะดูครับช่วงล่างนี่คือดีนะ มันแบบดูมีรายละเอียดเยอะมากคุณดูดิล้อแบบเลี้ยวแบบนี้เลยอะ ถือว่าเป็นเกมที่สมจริงในระดับค่อนข้างสูงเลยนะฮะ เกมอื่นอาจจะไม่มีนะฮะแบบนี้ โอเคเนาะแล้วแหนบเนี่ยมันยุบตัวได้จริงๆด้วยนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับนี่ครับกด control นะฮะแล้วกดจิ้มเมาส์ค้างไว้นะมันจะแบบสามารถลากตรงนี้ได้เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็คือมันจะแบบว่าเป็นประมาณนั้นแหละนะฮะมันยึดกันไว้ ก็ไปที่พูดติดๆขัดๆเนาะโอเคเดี๋ยวให้ว่ามาแล้วเราไปเริ่มแบบว่าเอาคันนี้เนี่ยลงไปพังกันเลยดีกว่านะฮะ โหทุกคนเห็นเพลาไหมเพลาหมุนได้จริงเลยนะโคตรเท่ ขับเคลื่อนแบบของแท้เลยอะ ไปครับจังหวะนี้รถบรรทุกปะทะเป็นไงครับกดชิปเป็นการเหยียบคลัตช์นะฮะถ้าหากเราปล่อยเนี่ยรอบเครื่องก็จะสูงกว่านี้เลยนะฮะอาจจะทำให้เครื่องยนต์พังได้เห็นไหมครับมันแจ้งเตือนนะว่า รับแรงบิดเยอะเกินไปถ้าเราปล่อยเนี่ยเครื่องยนต์อาจจะพังจนกลายเป็นสีแดงกันเลยนะฮะ ไปครับจังหวะนี้เอ้ย เอาว่ะ landing ดีเอาเครื่องยนต์พังแล้วจังหวะนี้อุ้ยล้อหลุดไม่หลุดไม่หลุดแต่ว่าล้อหัก พังครับคุณ ฝาหน้าพังเปิดเลยเบรกไม่อยู่ โหนะเรียกได้ว่า ยังขับได้อยู่หรือเปล่ากดอ้อพังนะครับเครื่องยนต์พังเนาะ ส่วนบรรยากาศข้างในนะครับควันขโมงทุกเกมนะฮะควันทะลุรถได้เนาะ มีไฟนะครับในรถเขายังเก็บรายละเอียดไว้ดีเนี่ยเก็บรายละเอียดทุกอย่างครับทุกอย่าง interact ได้จริงๆเนาะโอเคถือว่าเป็นเกมที่มหัศจรรย์ดีนะฮะนี่ หยิบเกียร์ได้จริงโอเคเนาะส่วนด้านหน้าเนี่ยกด Shift C ครับผมเพื่อเป็นมุมมองแบบอิสระเนาะ แล้วก็ใช้ลูกศรเพื่อการเดินนะแต่ว่าผมตั้งเป็น WASD เนาะ สลับกันแล้วอันนี้ก็คือเครื่องยนต์ที่มันพังไปนะเครื่องยนต์ที่ ดูใหญ่และดูเก่านิดนึงนะฮะเพราะว่ามันเครื่องยนต์แต่ว่าขึ้นท่อนี่คือขึ้นสนิมแล้วท่อ ID ท่อไอเสีย น่าจะท่อ ID นะฮะ โอเคเนาะใช่ท่อ ID แล้วก็ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันเป็นแบบว่าสีแดงนะเป็นเหมือนแรงแต่จริงๆแล้วมันก็เก่าแหละโอเคเนาะ เดี๋ยวเราไปดูรถคันต่อไปกันเลยนะโอ้โหควันขึ้นเกียร์ด้วยเว้ย ในส่วนของตัวรถคันต่อไปที่ผมจะเอามาให้ทุกคนดูเนี่ยจะเป็นรถที่ จริงๆมีเครื่องบินด้วยนะผมลง mod ไว้แต่ว่าเอ้ย mod ไว้แต่ว่าผมไม่ได้ยังไม่เล่นให้ดูดีกว่าครับสำหรับ EP นี้ใครอยากดูครับกดไลค์คลิปนี้ถึง5ไลค์กันด้วยนะเดี๋ยวผมมาทำให้ดูเนาะเรามาดูรถที่เหมือนในเกม The Long Drive กันบ้างดีกว่าครับผม นะครับทุกคนนะโอเคขอไปที่พูดติดขัดนิดนึงนะฮะ รถคันนี้เลยครับลอง replace ดูนะฮะก็คือทับไปเลย เอาละครับจังหวะนี้ รถคันนี้เดี๋ยวดูช่วงล่างก่อนนะฮะช่วงล่างมืดตึ๊บเลยนะฮะแต่ว่า ลองขับไปก่อนนะ คันนี้อาจจะพังสนุกหรือเปล่านะเพราะว่ามันเบานะเบามาก เหมือนคันนี้ครับเคลื่อนล้อหน้านะฮะ ไปแล้วครับจังหวะนี้คันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนเกียร์เองนะอันนี้ผมตั้งเป็น auto ไว้เนาะให้มันเปลี่ยนเกียร์เองเพราะผมขี้เกียจมากด เอาละครับสำหรับใครที่ต้องการเกมที่สมจริงครับรองรับการรองรับพวงมาลัยแบบว่าจำลองครับพวงมาลัยแบบว่าไอเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูนะรองรับด้วยนะเอามาต่อแล้วเล่นได้เลย ปรับการตั้งค่าไม่เยอะมาก โอ้เอาละครับ drift ด้วยนะครับ คันนี้รอดครับผมหรือเปล่า โอเคครับคันนี้นะปลอดภัยยังรอดอยู่เนาะแต่ว่า รู้สึกว่าเหมือนล้อจะหักนะฮะหรือเปล่า ล้อไม่ได้หักนะแต่ว่าเหมือนจะหลุดเฉยๆนะดูครับล้อพังเลย คันนี้ ก็มีประมาณนี้นะฮะไม่พัง เลยสักนิดนะมีบุบสลายนิดเดียวนะโอเคเดี๋ยวไปขั้นต่อไปกันเลยนะโอเคนะฮะรถแต่ละคันที่เราดูกันเนี่ยมันมีแต่ธรรมดาธรรมดาใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนั้นไปดูรถที่ผมนั้นบอกว่าแต่งรถสร้างไว้เป็นรถที่แข็งแรงที่สุดกันเลยแล้วกันนะนี่ครับรถคันนี้ผมทำไว้เองนะฮะ เป็นรถที่ผมออกแบบมาครับแรงมากๆครับแรงมากๆย้ำว่าแรงมากทุกคนดูครับรอบ 7,000 รอบต่อนาทีเลยนะฮะเป็นรถเหมือนรถแบบว่าทางการทหารเนาะแต่ว่า แต่งซิ่งนะฮะปกติมันจะอืดๆจะช้าใช่ไหมคันนี้คือแต่งซิ่งทุกอย่างเนาะโอเคเนาะ ไปเลยโอ้โหจะออกตัวว่ากระดึบแล้วนะฮะ อันนี้เกียร์สูงนะเกียร์ low นี่คือขึ้นเขาได้เลย ล้อเยอะผมมีล้อประมาณ6ล้อเนาะ ไปครับจังหวะนี้กด backslash ครับผมแล้วกด shift ไว้นะเดี๋ยวเครื่องยนต์พังเนาะผมว่าผมจะเอาไว้ test นะฮะว่าถ้าลงไปถึงพื้นข้างล่างแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ ว่ามันจะยังขับได้อยู่หรือเปล่าครับจังหวะนี้ตูม คว่ำครับผม ล้อเบี้ยวไหมเบรกครับผมเบรกครับจังหวะนี้เบรกอย่างเดียว อย่าตกน้ำก็พอ เฮ้ยมีพลิกคว่ำ ล้อหลุดไปหนึ่งข้าง ใช่ไหมใช่ล้อหลุดไปหนึ่งข้างแล้วกระจกก็หลุดด้วย เอาครับยังขับต่อได้นะแต่อืดนิดนึงถ้าเปลี่ยนเป็นเกียร์ low แล้วต่อเพลาไว้ครบทุกอันเนี่ย มันก็ไปได้นะฮะเอาไว้หนีตำรวจได้เป็นอย่างดีครับสำหรับถ้ามันไปอยู่ในเกม GTA นะ โอ้นะครับเป็นอะไรที่ สุดยอดมากสำหรับรถที่แข็งแรงที่สุดของผมนะฮะก็คือถ้าล้อหลุดไปอันนึงนี่คือยังขับต่อได้อะเอาง่ายๆนะ ข้างในก็บรรยากาศประมาณนี้ครับบรรยากาศรถ basic basic เนาะ โอเคครับคันนี้ก็มีประมาณนี้นะพังไม่เยอะเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูคันต่อไปกันเลยเนี่ย ผมจะให้ทุกคนนั้นดูนะฮะวิธีการเสกรถนะเผื่อใครมาเล่นเนาะกด ESC แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับรูปรถนะฮะ กดเข้าไปแล้วก็เลือกรถได้ตามใจชอบของท่านผู้ชมเลยนะฮะเอาอันไหนก็ได้ที่คุณอยากเล่นเนาะ โอเคไปขั้นต่อไปกันเลย ขั้นต่อมาเนี่ยผมคิดว่านะเรามีแต่รถธรรมดาธรรมดาว่ะ แล้วเอารถบอกว่าใหญ่ๆหน่อยดีกว่ารถบัสนะครับทุกคนรถบัสคันนี้ผมจะเอาเป็นรถบัสแบบว่ามีแรมป์อยู่ข้างหน้าแล้วกันนะฮะ มาครับจังหวะนี้ รถคันนี้มีแรมป์อยู่ข้างหน้านะฮะจังหวะนี้ข้างในบรรยากาศประมาณนี้เลยนะฮะโอ้โหไม่มีเก้าอี้เลยสักอันรู้สึกวังเวงนะเนี่ยดูหลอนยังไงไม่รู้โอเค ก่อนที่จะไปเริ่มอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วไปดูกันได้เลยนะฮะโอเคเนาะมาดูกันนะว่ารถคันนี้จะแรงขนาดไหนนี่ครับรถคันนี้มีไอพ่นนะทุกคน โอ้โหไปแล้วจังหวะนี้ความเร็วสูงครับผม โอ้ยนับรอบเครื่องสูงมากพังแล้วผมเครื่องยนต์พังแล้วอุ้ยลอยได้นึกว่าเครื่องบิน เฮ้ยเบรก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  ไม่อยู่แน่อู้โอ้โหครับพังยับเลยนะฮะทุกคน กด F เพื่อลงมาดูได้นะทุกคนกด F เพื่อลงมาเดินอ้าวบั๊ก กด F ไม่ได้ก็ขึ้นไปต่ออ๋อติดบั๊กนี้ โอเคนะพังยับเลยนะเดี๋ยวลองมาลองดึงซากออกมาดูนะตอนนี้มันติดอยู่กับเสาไฟเนาะกด Ctrl แล้วก็หยิบเหมือนเดิมนะฮะ ไม่ออกแล้วเหรอ มันติดอ่ะทุกคน 14 ไทยแลนด์ โหทุกคนดูนี่ดิ พังยับเลยนะบรรยากาศ ไม่ใช่บรรยากาศดิสภาพคือพังเละนะมีควันออกมาด้วยอันนี้คือเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์อยู่ข้างหลังนะฮะ โอเคเนาะ รู้สึกว่ารถบัสคันนี้เนี่ยถ้าเราคุมดีๆอาจจะเอาลงจอดได้ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะลองไปเริ่มใหม่เลยนะลองดูกันนะฮะ มาแล้วครับรอบที่2เนาะ challenge คือเอารถบัสลงจอดให้ได้ครับผมจากการตกจากที่สูงเนาะไปเลย โอ้โหลอยนะหน้าลอยครับผม ตุ้มไปทีนึงฝาหลุดไปหมดเลย ไปแล้วคันนี้พังแน่เลยนะฮะมันเป็นเกียร์ออโต้นะมันไม่มีคลัตช์ โอ้โหไปแล้วจังหวะนี้รถลอยไปแล้วผม ยกล้อแล้วผมมองว่า จะไม่รอดนะครับโอ้โหไฟลุกเลย โอ้โหพังยับนะฮะบุบสลายนะครับกลายเป็นผุยผง รถคือแบนไปแล้วอะแบนแบนจัดอะตามแรงโน้มถ่วงเลยทุกคนมันดึงดูดลงมา ไหนลองพลิกลองมาดูดิโอ้โหแบนเป็นกระดาษนะทุกคน แรมนี่คือหลุดไปแล้วอะโอ้โหนะฮะ ถือว่าโหดจริงๆนะเดี๋ยวเราไปดูรอบต่อไปกันก่อนนะฮะผมจะพยายามเอารถคันนี้ลงจอดให้ได้เนาะ รอบที่3นะครับผมไปกันเลยต่อเพลาด้วย มาครับมาดูกันนะว่ารอบนี้ผมจะเอารถคันนี้ลงจอดได้หรือไม่ ไปดูเลยครับผม ไปแล้วจังหวะนี้ มี drift ไปด้วยนะครับจังหวะนี้รถ drift นะฮะลองซูมเข้าไปดูใกล้ โหครับไปรับจังหวะนี้รถคันนี้ autopilot แล้วผม ไปรับเหินฟ้า ตูมนะฮะถึงแม้ว่าผมจะลืมลง mod slow นะครับคือผมลง mod slow แล้วแหละแต่ว่ากดแล้วมัน crash นะฮะไม่รู้เป็นไรโอ้โห เหมือนอุบัติเหตุในชีวิตจริงเลยทุกคนนะโอ้โหนะครับแต่ว่ารอบนี้บุบสลายไม่เยอะเนาะผู้โดยสารเราจะรอดหมดใช่ไหม ไม่มีใครนี่หว่าเออวะพูดกับใครวะ โอเคครับเอาใหม่รอบนี้ผมจะขับแบบว่าดีๆแล้วผมจะมาเล่นมุมกล้องกันเนาะหวังว่ารอบนี้ผมนั้นจะลงจอดได้นะฮะไปเลย หน้าทิมปุ๊บผมเปิดเทอร์โบเลยนะ ไปเปิดเลย จังหวะนี้ผมจำลองการเอาเครื่องบินลงจอด อีกเบรกเบรกเบรกชึบ โอ้โหลอยอย่างดีลอยอยู่ดีครับทุกคนยังไงมันก็ลอยว่ะ พังไหมอุ้ยพังครับผม เละเทะตกน้ำด้วยใช่ไหมนั่นไงตกน้ำครับทุกคนแล้วพวงมาลัยเป็นไรเนี่ย บั๊ก มารอบนี้ เอาดีๆนะฮะรอบนี้ผมจะรอบสุดท้ายแล้วนะฮะก่อนที่เราจะเปลี่ยนเป็นรถคันใหม่เนาะ เกมนี้นะฮะค่อนข้างสนุกเลยครับอย่าลืมไปอุดหนุนเกมเขากันด้วยนะฮะโอเคเนาะ ไปเลยเปิดเทอร์โบ ไปแล้วจังหวะนี้พอถึงครึ่งทางปุ๊บผมจะปิดนะฮะแล้วก็เหยียบเบรกอย่างสุดเลยครับดึงเบรกมือด้วย เบรกให้สุดชึ่มไปแล้วลอยไปแล้ว โห ลงจอดไม่นิ่มอ่ะหรือว่านิ่มนิ่มโอ้โห ยังอยู่ครับทุกคนเบรกไว้เบรกไว้ ลงน้ำว่ะ โอ้โหโอ้ไม่นิ่มแล้วอย่างนี้เละเทะ อีกรอบโอเคนะรอบนี้เราลองเปลี่ยนรถกันบ้างเนาะเอาเป็นรถแบบว่า แนวแบบว่าออฟโรดหน่อยละนะเป็นรถแบบว่าคล้ายๆรถ Monster Trucks นะฮะลองเอาออกมาก่อน โอเคนะมาเนาะคันนี้ดูแรงใช้ได้นะโอ้โหเสียงแสบหูเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าคนดูจะได้ยินเสียงไหมนะโอเคไปแล้วจังหวะนี้อุ้ยลอยได้ เฮ้ยโอเคยังรอดอยู่ เอาครับไปได้ผมคิดว่าคันนี้รอดแน่เลย คันนี้ผมว่ามันน่าจะเหินลงตู่สถานน้ำได้ว่ะ ตู้มุ้ยเอาว่ะ ลงจอดแบบนิ่มนวลนะผม เอาว่ะเฮ้ยพลิกกลับมาได้ จังหวะนี้เป็นไงเป็นกัน รอดครับทุกคนคันนี้รอดนะฮะถือว่ายอดเยี่ยมกระเทียมบวมมาเลยอุ้ยมีล้อกิ้งมาด้วย โอเคแล้ว รอดนะฮะและแถมยังขับได้ต่ออีกด้วยนะฮะถือว่าอึดใช้ได้รถคันนี้เนาะเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่ง ไปเลย เบรกหน่อยเบรกหน่อย เดี๋ยวหน้าทิ่ม ไปแล้วจังหวะนี้ เอาล้อถูกับชิดขอบแล้วมัน โหซิ่งมากซิ่งมาก เร็วแรง ตอนนี้ไปด้วยความเร็ว128 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมไป นิ่มนวลนิ่มนวลนิ่มนวลไหมไม่นิ่มนิ่มนวลไหมไม่นิ่มนิ่มไหมนิ่มไหม เขาว่าไม่อันนี้ไม่น่านิ่มละโหสภาพทุกคนข้างในคือ โครงเคลงนะแต่ว่ามันแข็งแรงนะเพราะว่ามันมี โครงเหล็กตรงนี้นะกั้นไว้อยู่ โอ้ยังขับต่อได้อีกเหรอถือว่าอึดใช้ได้นะรถคันนี้อย่าลืมไปซื้อเยอะๆด้วย นะครับหลังจากที่เราดูรถคันที่อึดๆกันไปแล้วเนี่ยเรามาดูรถคันที่ไม่ค่อยอึดเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าดูน่ารักตะมุตะมิอันดีกว่านะเป็นรถคันนี้นะฮะเป็นรถแบบว่า เป็นรถที่ ผมอยากได้นะถ้าเป็นในชีวิตจริงอ่ะมันแบบมันเล็กดีมันดูขับง่ายดีอ่ะโอเคเนาะ ผมมี จูนไว้แล้วนะคันนี้เลยครับเป็นคันสีดำเนาะเดี๋ยวเราลองโหลดมาดูนะฮะ นี่ครับคันนี้เลยนะฮะดูเล็กกระทัดรัดดีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูภายในนะภายในนี่อันนี้ผมแต่งเองเลยนะเนี่ย กดเปิดฝากระโปรงดูครับเครื่องยนต์นี่คือเครื่องยนต์แบบว่า เครื่องยนต์สูบตั้งนะผมชอบเครื่องยนต์สูบตั้งมากครับ โอเคครับ อันนี้คือข้างล่างก็คือเป็นเพลาธรรมดาเพลาเดิมๆมันแต่งไม่ได้แล้วผมจะพูดทำไมวะ มาดูกันนะว่ารถคันนี้นั้นจะรอดจากการตกจากที่สูง1 ล้านกิโลเมตรได้หรือเปล่า ไปรับจังหวะนี้ไปแล้วครับผมไปด้วยความเร็วสูงครับผม ความเร็วสูงมาก113กิโลเมตรต่อชั่วโมงคันนี้ความเร็วสูงคือ80นะทุกคน ไปเลยเฮ้ยผมว่าลงนิ่มว่ะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยมีกระโดดมีกระโดดอุ้ยบุบเบี้ยว แต่ยังไปรอดแล้วทุกคนยังขับได้ ตราบใดที่เพลายังไม่หักนะฮะมันก็จะขับได้ต่อไปเนาะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยชนปะเนี่ย ล้อกิ้งไปนู่นละ เกมนี้มันสะใจจริงครับสำหรับใครที่แบบว่าเครียดๆมาเล่นเกมนี้นี่อารมณ์ดีแน่นอนนะฮะพังรถเล่นเนาะ นะฮะตอนนี้ก็คือ มาแล้วเนาะเราเล่นรถบรรทุกไปเยอะแล้วเล่นนู่นนี่นั่นไปเยอะแล้วเรามาดูรถไฟฟ้ากันบ้างนะก็คือรถคันนี้เลยนะรถ EV เนาะ มาครับคันนี้เลย Replace มาแล้วนะครับนี่คือรถ EV นะฮะนวัตกรรมใหม่ของ beamng Drive โหนะฮะมาดูกันนะว่า ข้างในนี่คือโอ้โหหล่อเท่นะฮะข้างในนี่คือแบบธีมแบบโทนก็อดซิลล่านะฮะ โอ้ยอัตราเร่งดีนะ รถไฟฟ้าที่เสียงเครื่องไม่มีเลยนะมีแต่เสียงมอเตอร์นะเดี๋ยวลองดูครับ แถมรอบเครื่องนี่คือสูงมากเลยนะรอบมอเตอร์อะนะครับไปรับแต่วันนี้รถไฟฟ้าปะทะเนิน100องศาจะไปได้หรือไม่เอาว่ะ เบาแล้วมันกดหน้าลงว่ะผมว่าพัง โอ้โหพังยับล้อหลุดล้อหัก แต่ว่า จะขับได้หรือไม่ ล้อหมุนครับแต่ไปไม่ได้ติดทรายเพราะว่าล้อหน้าหักไปแล้ว อีกรอบ รอบนี้ครับผม รอบนี้รถ EV ครับผมปะทะ แลม ใครจะอยู่ใครจะไป โอเครถไปละ แค่เริ่มมารถก็เกือบพังแล้วครับทุกคน ไปดูนะนี่คือสถานการณ์ฉุกเฉินนะทุกคน ต้อง landing อู้ drift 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 เอาว่ะตูมพัง หมุนหมุนหมุนตูม โอเคยัง พีแล้วพลิกคว่ำอีกแล้ว โอ้ my god พลิกคว่ำพลิกคว่ำ แต่ยังรอดมาครับรอบนี้สภาพดีกว่าเมื่อกี้นะฮะเยอะเลยด้วย แค่ประตูหลุดนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ลองขับก็ยังไปต่อได้ยังเลี้ยวได้อยู่นะฮะ ระบบเลี้ยวยังไม่พังเนาะโอเค โอเคนะครับเรามาไขข้อสงสัยนะว่ารถ EV เนี่ยขับใต้น้ำได้จริงหรือเปล่าเนาะ ก็คือนะฮะผมคิดว่าเนี่ยทฤษฎีก็คือถ้ารถ EV เนี่ยมันปิดสนิททุกอย่างอะ แล้วมันน้ำมันไม่เข้ามอเตอร์น้ำมันไม่เข้าแบตเตอรี่แล้วน้ำมันไม่เข้า controller ผมว่ามันน่าจะขับใต้น้ำได้เว้ย จากการสันนิษฐานของผมนะว่าในชีวิตจริงผมแต่ว่าเก่งเรื่องวิศวกรนิดหนึ่ง ดูครับไปดูครับจะขับได้หรือเปล่าผมว่าขับได้ ขับได้ครับทุกคนสรุปรถ EV ขับใต้น้ำไม่ดับนะครับ ขับได้นะแต่ว่าในชีวิตจริงไม่รู้นะว่ามันจะได้ไหมผมว่าได้แต่ว่าคนขับข้างในขาดอากาศก่อนนะผมว่า โหนับรถคันนี้ดำน้ำได้ว่ะทุกคนน้ำไม่เข้าเลยสักหยดนะฮะน้ำมันไม่เข้าเลยนะฮะว่ามันปิดสนิทเนาะแถมรถมันหนักหรือมันเบาแน่นะมันจมน้ำเนี่ยฮัลโหล แต่ที่รู้คือไปได้ครับทุกคนลงน้ำได้เนาะขับในน้ำได้เครื่องไม่พังเหมือนรถเครื่องยนต์เนาะ โอเคแล้วก็สำหรับเกมนี้ใครอยากเล่นต่ออย่าลืมคอมเมนต์มาไว้อุ้ยอย่าลืมคอมเมนต์มาให้ด้วยนะว่าอยากให้เล่นยังไงต่อนะหรืออยากให้เปลี่ยนเกมอะไรเล่นนะฮะก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยเนาะ สำหรับใครที่อยากให้ทดลองอะไรแปลกๆกับรถคันนี้นะฮะหรือรถคันอื่นๆนะอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วย ก็สำหรับทีนี้ขอลาไปก่อนครับ